นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว RC Helicopter ทุกๆคนนะครับ ก็ มาเจอกับผมอีกเช่นเคย ยังไงก็วันนี้ เป็นช่วงในวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้ผมมีของมือสองมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ กับวิทยุ T10J นะครับ ตัวนี้ ถ้าใครที่กำลังหาวิทยุอยู่ในราคาถูกนะครับ แล้วก็คุณภาพดี สำหรับลำเนี้ยสำหรับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะรีวิวบินด้วยเนาะ อาจจะรีวิวบินให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ว่าวิทยุมันไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่หลุด แล้วก็มี receive ให้ 2 ตัวด้วยนะครับ receive ตัวนี้จะเป็น receive ของ Cooltech 2 ตัวเลย สามารถที่จะเอาไปใช้ เล่นกับตัว เครื่องบินปีก หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับได้หมด แล้วก็มีอันนี้มีฐานให้ด้วยใช่ไหม ฐานตัวนี้ก็ให้ไปด้วยฐานไอ้รังฐานตัวนี้ก็ให้ไปด้วยนะครับ อันนี้เขามาฝากขายนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิทยุกันนะครับว่าเป็นยังไง คู่มือไม่มีนะ คู่มือหายแต่ว่าตัววิทยุมี แล้วก็มีกล่อง แล้วก็มีตัวกล่องโฟมให้พร้อมเลย วิทยุก็เปิดติดนะฮะ ตัดโฮนอยู่นะครับ นี่ครับหน้าจอขึ้น ตัวนี้จะเป็นรุ่น T10J นะครับ เป็นของยี่ห้อ FUTABA นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 10 Channel นะครับ ตัวรุ่นนี้จะตอนนี้ไม่มีผลิตขายละ ตัวนี้จะเป็นรุ่น K ไปหมดแล้วนะครับ เปิดติดสามารถที่จะตั้งค่าเป็น เฮลิคอปเตอร์ เป็น เครื่องบินปีกอะไรได้หมดนะฮะนี่วิธีการใช้ก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับกดโหมด ก็จะมีอันนี้เป็นจอยสติ๊กนะครับสามารถที่จะเลื่อนเมนู แบบนี้ได้นะครับ เลื่อนเมนูถ้าเราจะออกก็กดตัวนี้นะครับ เวลาจะเข้าเราก็กดตัวนี้ นะครับ เข้าเมนูต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะทดสอบบินให้ดูนะครับ กล่องมีครบหมดนะฮะ ทั้งกล่องทั้งกล่องโฟมมีหมด เดี๋ยวจะบิน ใส่ เครื่องบินเป็น 3D โดยการ test ก็คือจะเป็นพี่ตะวันนะครับ พี่ตะวันรีวิว ก็เดี๋ยวจะบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ไม่พูด receive เหรอ
อ๋อ พูดแล้ว
ให้สองตัวนะ
ให้2ตัวพูดแล้ว แต่ว่าราคา พี่ตะวันรีวิวนะครับ วันนี้มา test กับวิทยุ T10J ตัวนี้เอามา ขายให้กับเพื่อนๆที่ใครที่สนใจนะครับ อยากได้วิทยุมือสองคุณภาพดีนะฮะ เล่นได้ปกตินะฮะ ไม่พูดอะไรเลยนะพี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวบินให้ดูนะฮะ วันนี้พี่ตะวันรีวิวมาหาเอกสายหมุนถึงที่เลยนะฮะ มาบินเล่นกันในเช้าวันนี้นะครับ นะครับ บินได้ปกตินะฮะ เอาไปเล่นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะครับ เล่นเครื่องบินปีกก็ได้ จะเล่นรถเล่นเรืออะไรได้หมดนะฮะ นี่ครับบิน 3D นะครับ บินแบบว่าความแม่นยำการตอบสนองเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ กับวิทยุตัวนี้ ถ้าพูดถึง Futaba นะครับ เราก็ต้องนึกถึงการเล่นที่มีความแม่นยำมีความอันนี้คือตัด แบตหมดนี้แบตหมดนะครับ พอแบตหมดแล้วก็เครื่องบินมันก็จะร่วงนะฮะเพราะว่าแบตตัวนี้นั้นใช้เป็นก้อนเล็กนะครับ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนแบตใหม่
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตใหม่เดี๋ยวชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ test กันต่อนะครับ เปลี่ยนแบตแล้วนะครับ ก็
พอไหม
test ต่อบินเลยครับ บินได้ไกลลิบฟ้าเลยนะครับวิทยุตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าไปบินแล้วหลุดนะฮะรับประกันนะฮะ ถ้าเราเล่นเครื่องบินปีกอ่ะเราต้องบินไกลๆนะครับ แต่ถ้าเราเล่นเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เราต้องห้ามบินไกล เพราะว่ามันจะทำให้เราหลงไม่รู้ไหนหัวไหนหางนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วเรามองไม่เห็นนะฮะ นี่ครับควง 1 2 3 4นะครับ ควง ไกลครับบินไกลบินไกลพอสมควรนะไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยนะฮะ ใครอยากได้นะครับวิทยุตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาบอกราคานะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ นะครับ ได้ receive 2ตัวด้วยนะครับ
ลงแล้วนะ จอดรับ
โอเค ลงจอดได้เลยนะครับ เครื่องบิน 3D แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของการตกนะครับ เพราะว่าเครื่องบินค่อนข้างที่จะ มีความทนทานนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ เสียหายน้อยโอเค เก่งมากนะครับ นี่ครับวิทยุนะครับ T10J ครับ ใครที่ อยากได้นะครับ วิทยุตัวนี้นะครับ T10J วันนี้เอกสายหมุนมารีวิวให้กับ พี่ตะวันนะครับ วันนี้ มาปล่อยให้ในราคามือสองบินได้ปกตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ receive อีก2ตัวนะครับ ราคาแล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยนะครับ ได้ตัวรังถ่านตัวนี้ด้วย ให้ไปด้วยนะครับ ก็คือมี receive 2ตัวแล้วก็รังถ่าน1ตัว แล้วก็มีกล่อง มี แต่คู่มือไม่มีคู่มือหายนะฮะ ก็ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 6,000 บาทนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ ทักกันเข้ามานะครับ ราคา 6,000 บาทนะครับ วันนี้เอกสายหมุนมารีวิวให้นะครับ 6,000 บาท ใครที่สนใจทักไลน์มาหรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0827467670 นะครับ เอกสายหมุนพร้อมให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ